เนี่ยมาดิมาถึงไอ้เจนแล้วเนี่ย
เจอมันดิ
ใช่ไหมพี่รวมแลนแดงนะ
เฮ้ยมาแลนแดงตีแล้ว
โอเคครับ
R S D S D ชัวร์ดูดิดูในทวิตดิ
เฮ้ยมาแลนแดงให้หมดดิ
อีเบกดีเอสดี มันเป็นกฎโลเพอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันไม่ใช่กฎตอนท้า
ปิ๊กตัวเนี้ยอยู่ที่จะเล่นกับมันไหม
ง่ายๆนะพวกมึงนั่งเหนื่อยกันพวกมันนั่งขำคิกคักเวลาได้บัตรกันฟรีอะ แต่แล้วมันก็ไม่สลดด้วย
ไปไหนต่อ
ธรรมเนียมก็ควรประกาศกฎได้แล้วเนาะ
นี่ไปไหน
เกณฑ์ขนาดนี้แล้วอ่ะ
ไปไหนต่อจะให้ไปงัดตู้กันแล้วนะ
ตู้
แดงหรือเปล่า
ไปคุยหรือเปล่า
ก็สภามันก็ต้องโดนลงโทษด้วยไม่จะบอกว่าไม่รู้
นั่นรอเจ้าตัวมารอเจ้าตัวมาเนาะ
สภาก็ต้องโดนลงโทษส่วนนั้นด้วยเขาจะตัวมา
ใช่ถึงเจ้าตัวมาก็โดนลงโทษ
ใครยิงปืนในสภาระวังนะ
เพราะว่าการกระทำความมันทำไม่มีผลกับ story อะ
ยิงปืนเล่นไว้โดนปรับฟรีนะ
จะตี SD ป่ะเนี่ย
เนี่ยมาดิมาถึงไอ้เจนแล้วเนี่ย
เจอมันดิ
ใช่ไหมพี่รวมแลนแดงนะ
เฮ้ยมาแลนแดงตีแล้ว
โอเคครับ
R S D S D ชัวร์ดูดิดูในทวิตดิ
เฮ้ยมาแลนแดงให้หมดดิ
อีเฟกดีเอสดี
เฮ้ยเพื่อนเรียกแลนแดง
เร็วกูตีแล้ว
ใครตีใครอ่ะ
แลนแดงหรือแลนดำ
แดงแลนดำ
แลนแดงแลนแดงลงแลนแดง
ตายไหนพี่
ไหนหัวแกงว่ามึงเหลือหัวแกงมันไหนดิ
เอาเหลือหัวหน้าแก๊งมันมาคุยดิไอ้เหี้ยถามไม่ได้คนไหนหัวหน้าแก๊งมันวะ
ไหนน่ะ
นี่ไงกูเจอมาแล้วเนี่ยไอ้เกมเนี่ยไอ้คนนี้แหละที่กินแบบกันใช่ไหมพี่เตอร์
อยู่ไหนอยู่ไหน
ทำไมบอก
อยู่ไหน
หัวชมพูดำ
มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว
ได้ช็อต
อะไร
จีบอม
ว่าไงครับว่าไงขอพูด
ดิบเล็กอะ
ไอ้หัวแก๊งอยู่
อยู่ไหนวะเนี่ยหัวหน้าแก๊ง มันชื่อบอมอะบอม
กูได้กินไก่ทอดอยู่มือ
นี่หัวหน้าแก๊ง
ทำไมตายหมดอ่ะ
ทำไมตายหมดคีย์บอร์ดก่อนไอ้เคียวใช้คีย์บอร์ดก่อน
ไอ้เหี้ย
เอาหัวแก๊งมันขึ้นมาคุยอ่ะ
กินไก่อยู่ไอ้เหี้ยพี่บ๊อบสั่งกูตีไอ้เหี้ย
ให้ชูไหมพี่หรือให้ของ
เนี่ย มันปลดล็อกไว้ปะวะ
อันนี้ผมชุบให้ผมชุบให้
งานเกี้ยว
มันล็อกทุกคันเลยอย่าไปงัดในแลนด์มันนะพี่เดี๋ยวตลอมา
ตอนรอมันไล่เคสอยู่เปล่า
อย่าหิวอย่าหิว
อุ้มอยู่มีอุ้มอยู่
งั้นงี้อุ้มอยู่ก็เสร็จอ่ะดิ
ไป
ไปแล้วมีคนเปิดก่อน
แล้วพี่เกียว
มีคนเปิดก่อนนะไม่เกี่ยวนะ
นี่ไงบ๊อบหัวแก๊งอะ
ไหนคนไหนวะ
ไอ้จุกดำอะจุกดำอะ
จะคุยกับผมหรือว่าจะรอคุยกับบอสผมครับ ให้คุณเลือก
เดี๋ยวขอรีหูบ้างนะพี่
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ได้ยินไหมครับ
จะคุยกับผมหรือว่าจะคุยกับบอสผม ผมให้เลือก
คุยเลยก็ได้ครับพี่
คุยเลยเนาะคุยกับผมเนาะเอากี่ชิ้นครับกี่ชิ้น
กี่ชิ้นนี่ยังไงครับพี่
ย้ำอาวุธเนี่ยครับกี่ชิ้น
เนี่ยคนนี้ไง
ย้ำอาวุธเหรอครับพี่
คนนี้
ไอเรื่องเมื่อวานใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่
คือผมจะ อธิบายก่อนว่าคือเรื่องเนี้ยคือพวกผมตอนแรกพวกผมก็ผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าน้องมันไปทำ
คนไหนครับคนไหนคนไหนผู้หญิงคนไหนครับกี่คนวะสองคนใช่ปะ
มีสองคนมีสองคน
ชื่อฮันนี่คนหนึ่ง
ว่ามันล้อหลอกด้วยใช่ป่ะเทล
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรามา อันนี้หนึ่งในที่เอา
มาแลหน่อย
จริงๆอ่ะจริงๆจริงๆจริงๆน่าจะมี3คนนะเทล
กูว่าอยู่ใน
หน้าก็อยู่มันเป็นแฝดสามนี่
ที่แน่มีคนนึงขับรถมาเช็คกูก่อนด้วยถ้าจะขายจริงทำไมต้องทำตัวมีพิรุธมาเช็คผมก่อน
ไม่มึงรอคุยเขาเลยไม่มึงรอคุยเขาเลยเทล
คนชื่อฮันน่ากูเพิ่งเจอไปเมื่อกี้เนี่ยลองซ่อม400
ตามเลยตามเลยให้เขาตามมา
นี่อ่ะ แต่ฮันน่าไม่มีเป็นประชาชนนะไม่มีบัตรแก๊ง
ไปเจอตัวแทงมาเลย
ดังตัวดี
มายัง
ถ้าไม่มามึงแทงเอามาเลย
ให้เขาตามมาดิให้เขาแบบตามมาดิ
ก็นั่นแหละถ้าเขาไม่มามึงก็แทงเขามาเลย
โทษครับพี่โทษครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นาย
เสียงดังว่ะแป๊ดแป๊ดแป๊ดเนี่ย
เออยิ่งกับขู่เรื่องนั้น
ได้ไหม
วันนี้นะครับ
คนนี้ป่ะเทลคนนี้ป่ะ
พี่ขับไอเนี่ยบาเลอร์ใช่คนนี้หรือเปล่า
ใช่กูจำได้กูไปยิง
เทลคุยเลยเทล
อันนี้ใช่ขับบาเลอร์หรือเปล่า
ใช่ครับ
เป็นอะไรคนในทีมนี้ครับเป็นอะไร
ไม่เป็นไรเขา โทรมาให้ไปขายให้ไปส่งแบบประกัน
ก็ติดต่อมายังไงครับ
โทรมาหาพี่เรา
โทรยังไงครับโทรยังไงในคุกไม่มีโทรศัพท์
เขาโทรมาหาพี่เดี๋ยวรอ
เขาโทรยังไงครับ
ในคุกมันไม่มีโทรศัพท์นะโทรไง
ไม่
นะบอกไง เขาโทรมา เขาโทรมาแล้วก็ส่งจีมาให้
เขาเข้าคุกนะเขาจะมีโทรศัพท์ได้ไง
ส่งจีจากในคุก
ไม่รู้เขาโทรศัพท์มาจากไหนอ่ะ
เขาส่งจีให้ด้วยเหรอครับเขาส่งจีด้วยเหรอ
ส่งมีอยู่เนี่ย
ซ่อนในรองเท้าเข้าคุกเปล่าวะ
เมื่อวานมันตอนประมาณกี่โมงกูจำได้นะกูจำได้นะ
ช่างเขาแล้วขายในราคาเท่าไหร่ครับ
ใบละ200,000
ตอนนี้บัตรประกันใบละเท่าไหร่วะ
200,000นั่นแหละ
ราคาปกติด้วย ยอมลงทุนเหินเข้าไปในคุกเพื่อขายในราคาปกติเลยครับ
ปล้นได้เลยตอนที่เรียกว่ายังปล้นได้เลย
แล้วรู้ไหมว่าเขาเป็น story อยู่อ่ะ
ที่ในงานรถอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมถามว่ารู้ไหมว่าเขามี story อยู่
รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าขายบัตรประกันให้ไม่ได้
ก็ตอนขับรถมาใกล้ผมแล้วผมถามว่ามีอะไรทำไมไม่บอกอ่ะ ทำไมต้องทำตัวมีพิรุธมาขับเช็คตรงผมด้วย
เห็น
ใครอ่ะใครเป็นคนติดต่อไปคนที่โทรอ่ะคนที่โทรคือใคร
ก็เลยบอกว่าไม่มีอะไร
อย่างผมเหมือนหาเรื่อง
แล้วคนที่โทรคือใครอ่ะคนที่โทรอ่ะ
ตีมั้งก็เลยคิดว่าก็เลยตอบว่าไม่มีอะไร
แล้วมีเหตุผลอะไรครับที่ผมต้องตีคุณ
ว่าคนชื่ออะไรอ่ะ
ผมก็มี story อยู่ ผมก็มีเรื่องอยู่ ทำไมผมต้องไปตีคนซีซัวด้วย
เอาคนนี้ก่อนเลยถามเลยใคร
แล้วตอนเขาบอกว่ามันขายให้ไม่ได้ธนาก็เลยขอบัตรประกันเขาคืนแล้วเขาก็ให้คืนมา ตอนนั้นนายกก็น่าจะอยู่มั้งตอนที่นายกมาบอกว่ามันให้ไม่ได้เขาก็เลยให้บัตรประกัน
แล้วขายอะไรบ้างขายอะไรบ้างนอกจากบัตรประกันอ่ะ
ขายแค่บัตรประกัน
ปกติขายบัตรประกันด้วยเหรอ เราอะ
ผมว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยที่แบบว่าขายบัตรประกันในราคาเรทปกติถึงขั้นยอมเหินเข้าไปในคุกเพื่อขายให้เขาอะเอาจริงยืนขายหน้าตู้ผมว่าขายออกนะอ่ะขายออกป่ะทุกคน
ออกดิ
ออกเพราะว่ามันไม่มีให้ขับ
ได้ประกาศขายไหม
มันไม่มีให้ขับแล้วด้วยตอนเนี้ย
ผมไม่เห็นประกาศขายตอนนั้น
โทรมาแล้วก็ถามเขามันเข้าไปได้หรอเหินเข้าไปได้หรอเขาก็บอกมาเลยมาเลยเขาก็บอกว่ามาเลยมาเลย
ก็นั่นแหละผมถึงถามไงว่า
มันน่าจะมี
ยอมเข้าไปเลย
เยอะอยู่นะที่ประเด็นมันน่าจะไม่หา
ไม่เอาเรื่องอาเนี่ยมันเอาโทรศัพท์เข้าไปได้ไง
เปล่าปลอมซื้อ
ถามว่าใครอ่ะ
คนไหนส่งจีให้ครับ
หลังอ่ะชื่อหลัง
ก็รู้จักกันนี่
หรือว่าเคยซื้อ
ก็รู้อยู่แล้วว่าอยู่ Triple X อ่ะ
ประกันไม่ให้คนในคุกอยู่เลย บอกเลย
ไม่ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเป็น
ก็ควรจะรู้
เป็น Triple X อ่ะ
มี story ด้วยอ่ะ
ทำไมถึงทำแบบเนี้ย
ไม่ผมถามหน่อยว่า
ไม่รู้ว่ามันขายให้
ไม่รู้ไหมว่าผมเล่นย้ำอาวุธกันรู้ปะ
ไม่รู้ไม่ได้
ไม่รู้จริงหรอ
รู้แค่มี story แต่ไม่รู้ว่าย้ำอาวุธกันด้วย
สภาประกาศน่าจะรู้นะหัวหน้าแก๊งรู้ป่ะครับ
อันนี้ผมทราบ
ไม่ได้ยินอ่ะ
เขาบอกเขารู้อยู่เขาบอกเขารู้อยู่
ตะโกน
ขอเบิกรถหน่อยนะครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินละเบิกเลยครับเบิกเลย
ไออันนี้ผมทราบอยู่ครับแต่ว่าผมไม่ทราบเรื่องที่ น้องเข้าไปขายอ่ะเพราะว่าผมย้ำตลอดอ่ะเรื่องที่แบบเกี่ยวกับเรื่องพันธมิตรอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทราบกันคือแก๊งผมโดนแบล็คลิสต์แบบ ร่วมเดือนนะครับเรื่องเป็น feel เนี้ยแล้วผมก็ย้ำน้องตลอด เพราะว่ามัน คือถ้าผมคุยกับน้องแล้วอ่ะคืออย่าง AirDrop เพิ่งจะได้เล่นกัน2 ลูก เรื่องหลังจากโดนแบล็คลิสต์นะครับผมย้ำน้องตลอดเรื่องนี้ผมต้องขอโทษจริงๆครับผม
ไม่เรื่องของพวกคุณผมไม่รู้แต่คือเรื่องของพวกผม
มันใหญ่อะมันใหญ่อะมันใหญ่อะมันใหญ่สำหรับผมอะใหญ่สำหรับผมอะ
ไม่รับคำขอโทษครับ
ทำมิ่งใหญ่จัดอะ
ถ้าคุณบอกว่าคุณบอกน้องตลอดทำไมน้องยังทำอยู่
พี่ไฮมาแล้วเนี่ยนั่น
ไอเอ็มเสียหายอ่ะ
เนี่ย
มันแบบสำคัญมากไงเงิน
แฝดหมดเลยเนี่ยแฝดเราหมดเลยเนี่ย3 คน
บวกสี่แบบ เขาจะหายสองกระบอก
คือตอนที่น้องทำผมยังไม่โอเคเลยครับคือ
เอางี้ผมถามหัวหน้าแก๊งด้วยครับ
ให้แม่งดัน
อันนี้คุณหัวหน้าแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
คุณจะยอมเหินเข้าไปในคุกเพื่อขายบัตรประกันราคาเรทปกติป่ะครับ
ไอ้หลังอ่ะมันก็เอาบัตรประกันไปให้คนในคุกด้วยนะ ฮะที่มันโดนจับอ่ะ
เป็นคุณยอมไหม
ไอเรื่องแบบทำในตู้กูไม่รู้
ก็
ในเมื่อคุณขายได้เรทปกติ
แล้วทำมิ่งเดียวกันเลย
ลองเป็นตัวเองดีกว่าแก๊งตัวเองอ่ะจะได้ย้ำเขาแล้วอ่ะ
ก็น่าจะไม่ครับ
คุยอยู่ครับ
แล้วโดนแบบ คนกิฟบัตรประกันให้อ่ะ จะรู้สึกยังไง
ดีหูครับดีหูหมอ
พี่ได้ยินเสียงหนูไหม
ได้ยิน
เอ้ยคิดว่าผมต้องรู้สึกกันยังไง
ให้เขาเก็บกลับไปเลยไม่เป็นไรหรอกเอากลับไปเลย
เอากลับไปนะคะงั้นรบกวนหลบหน่อยค่ะ
คิดว่าผมควรรู้สึกกันยังไงเลยครับ ยินดีที่คุณได้เงิน200,000กับค่าบัตรประกันปะเนี่ย ผมต้องรู้สึกงั้นปะ
มันต้องคิดแล้วอ่ะเขามี story เราต้องรู้อยู่แล้วอ่ะ เราไม่ควรทำแบบเนี้ย
ไอ้เรื่องนี้ผมทราบเลยครับผมดูน้องไม่ดีครับผมขอโทษจริงๆครับ อยากให้พวกผมทำอะไรไหมครับ
ไม่เดี๋ยวผมใจดีกับคุณให้ก็ได้เดี๋ยวรอคุยกับบอสผมพรุ่งนี้แล้วกันโอเคไหม ไปเตรียมตัวมาเลย
คุยกับบอสพี่ชากันเหรอครับ
ใช่ครับใช่
มานี่หน่อยพี่
นะครับ
เป็นพรุ่งนี้กี่โมงครับ
ใช่เหรอ
ประมาณ3 ทุ่มครับ3 ทุ่ม
คนไหนพี่อะไรอ่ะ
ประมาณ3 ทุ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ไปเตรียมตัวมาเลยครับเอาคนไม้ครบสล็อตนะ
เอ้ากูไม่รู้
แก๊งมันเนาะไม่ได้ถามนี่เยอะ
โอเคไหมครับตามนี้นะ
ทุบศพหมดเลยอ่ะของอ่ะ
ต้องขอโทษด้วยครับผมเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย คือ ผม ให้ผม เรียกของจ่ายค่าที่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะเพราะว่า
ได้ไม่มันได้นะแต่คุณจ่ายไหวไหมล่ะ
ไอ้ปืน
บวกสี่สองกระบอกดันบวกสี่ผมสองกระบอกจ่ายได้ปะล่ะ
ได้ไหมอันนี้
ผมกำลังได้ย้ำอ่ะ
ยังไงผมก็อุ้มเอ๋ออยู่แล้วอ่ะผมมั่นใจด้วย
แล้วด้วยนายอีก
มันเอ๋อมันเอ๋อ
มันเอ๋อไปแล้ว
ก็เอสไงที่กูอุ้มกูเป็นคนอุ้ม
งั้นเดี๋ยวรอคุยกับพี่ชาพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ตามนั้นครับตามนั้น เตรียมคนมาด้วยครับพรุ่งนี้
บ๊อบคนนี้ไม่ได้อยู่ในแก๊งบ๊อบ
คนไหนอะ
เนี่ยคนนี้
แล้ว ไม่ได้อยู่ในแก๊งเหรอ
คนนี้เอาไปขาย
เหรอครับมาทำอะไรตรงนี้
คนนี้เขาไปขายเหรอหรือว่าไง
เห็นมีคนเรียกอ่ะ
ก็คุณขายของไม่ใช่เหรอ
ชื่ออะไรครับขอดูบัตรหน่อยได้ปะชื่ออะไรอ่ะ
อุ้ยขอวงนัวตรงนี้ก่อน
ไปดิเก็บ
ไอ้ลอยขึ้นรถไว้
ขอดูบัตรหน่อยครับขอดูบัตรหน่อย
ไอ้เขาสะ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยรถจะลบครับรถจะลบ
ก็เปิดเราเลย
เราเปิดแล้วเลยนะ
เออยืนขึ้นดิ
หมดแล้ว
ขอดูบัตรหน่อยครับชื่ออะไรอ่ะ
ให้แล้วน่ะ
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันต้องกดมอบบอก
กดใช้ครับกดใช้ครับ เป็นอะไรคนในที่เป็นเองครับเป็นอะไร
ไม่แดงไม่แดงที่เป็นตีดีเฟก
รู้จักก็เป็นพี่น้องไอ้ฮันนาฮันนี่
อะไรนะครับ
ที่เป็นตีดีเฟกเหรอ
เขาบอกเป็นพี่น้องกับฮันนาฮันนี่อะไร
ที่เป็นเอ็กตีดีเฟกเหรอ
ไอตูฟี
เมื่อวานเราเอาบัตรไปให้ที่เป็นกี่ใบอ่ะ กี่ใบครับ
เมื่อวานนี้ขึ้นก่อนอย่างเดียวเลย
พี่เต้ยหารถกลับเองด้วย
ใช่เหรอครับ
ใช่
ใครยิงลูกผมเอ้า
ไอ้ใครบอกว่าคนนี้เข้าไปให้วะ
แล้วทำไมเพื่อนผมบอกว่าคุณ เข้าไปขายของในคุกอะ
ไม่ได้เข้าคุกเลยนะเมื่อวาน
ขึ้นมาลูก
แล้วใครบอกฮัลโหลพี่ไอพี่ไอ
สองคนแล้วมั้งเชลมีเบลเลอร์กับเอ็กเออะพี่ไม่บอกไม่รู้อะ
มาลูก
มีเบลเลอร์กับ
เราชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรอะ
ชื่อฮานะครับ
ปลายเนี่ยนะจับเกียร์ปลายเนี่ยนะ
ที่โดนจับ
มีปะเมื่อวาน
มีไม่ใช่เหรอไม่งั้นกูจะพูดชื่อได้ไงว่าใช่ฮันนาลิมิเลตหรือเปล่า
มอร์แกน
มันมีฮานะฮันนาฮันนี่ แต่นี่ชื่อฮานะแต่คนที่โดนเมื่อวานชื่อฮันนา
แสดงว่าไม่ใช่
ชื่อคล้ายกันนะ
ก็ไอฮันนานั่นไงที่อยู่
มันมีเบลเลอร์กับเอ็กเอใช่ปะสองคนละมั้ง
ใช่มีสองคนเอง
โอเค
สองคนนั่นมีคนละ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
ไม่มีนะครับโทษนะครับ
โอเคครับ
แม่ง ไอ้รถกูลบ
ก็คือสรุปอยู่ในเอ็กเจนหมดทุกคนใช่ปะ
เออ จะเหลือเมื่อกี้แต่
ว่ายังไงก็โดนกระทืบบอกเลยยังไงก็โดนกระทืบ
ไอ้หลังก็เป็นพี่น้องกับพวกไอ้เนี่ยพวก
เออยังไงก็โดนไอ้เหี้ย ไอ้คนแรกบอกไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จัก ไอ้คนที่สองบอกว่าเป็นพี่น้องไอ้หลังใช่ปะ
ไอ้คนที่บอกคือไอ้คนที่ไม่เกี่ยวไม่ก็มันเป็นหนึ่งในสามพี่น้องเมื่อกี้อะ ผมว่าแต่ไม่สมเหตุสมผลหรอกขายเลทราคาปกติเลยก็ไม่ได้คุก ก็ปัญญาอ่อนเลย